สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKMD Family นะครับ ทั้งผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็ผู้ชมจากต่างประเทศทั่วโลกนะครับ รายการ OKMD Family นี้เราก็คุยกันสบายๆนะครับ ได้สาระ ซึ่งเราก็พยายามหาสาระประโยชน์มานำเสนอกับท่านนะฮะ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะคุยกันในหัวข้อเรื่องมาอัพสกิลการทำงานด้วยการเรียนออนไลน์กันนะฮะ โดยเฉพาะในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย เราก็มีความจำเป็นที่จะต้อง upskill การทำงานเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ถูกไหมครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถูกเลิกจ้างวันไหนนะครับ เราก็ต้องเตรียมตัวไว้ แล้วก็อาจจะเป็นโอกาสในการเพิ่มช่องทางการหารายได้ใหม่ๆนะครับ ซึ่งเรามีช่องทางที่จะ upskill ด้วยการเรียนออนไลน์ ซึ่งหลายท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเรามีของดีๆอยู่เยอะเลย หลักสูตรที่เรียนแล้วเนี่ยเอาไปใช้งานได้จริงๆเนี่ยก็มีอยู่หลายๆเว็บไซต์เลยนะครับ มีทั้งฟรีทั้งเสียเงิน แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำกันสัก สามสี่ เว็บไซต์ แล้วก็แนะนำหลักสูตรกันนิดๆหน่อยๆ สักสองหลักสูตรนะครับ ลองติดตามกันดู อันแรกที่จะแนะนำเนี่ยก็ชื่อว่าไทยมุกนะครับ T H A I M O O C คำว่ามุกเนี่ยก็คือย่อมาจาก Massive Open Online Course อันนี้ก็เป็นหลักสูตร e-learning นั่นแหละครับ ซึ่งเราสามารถเรียนทางอินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยมีหลักสูตรรวมๆกันแล้วมากกว่า แปดร้อย หลักสูตร เป็นหลักสูตรภาษาไทยนะครับ เกือบทั้งหมด แล้วก็ที่สำคัญคือฟรีด้วยนะครับ ไม่ต้องเสียเงินนะฮะ อันนี้เป็นเว็บไซต์แรก เดี๋ยวอลองดูหน้าตานะครับ ในในจอจะมีแสดงให้เห็นหน้าตาเว็บไซต์เนี่ยท่านก็พิมพ์เข้าไปใน Google เลย T H A I M O O C นะครับ เข้าไปการสมัครก็ง่ายมาก ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไร สมัครผ่าน Facebook นะครับ สมัครผ่าน ไลน์ อีเมลเนี่ย สองสาม คลิกก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้เลยนะฮะ อันนี้เว็บไซต์อีกอันหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นของจุฬานะครับ เรียกว่าจุฬามุก C H U L A M O O C นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นของจุฬาเขาเอาหลักสูตรที่มีการเรียนการสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเอามาปรับนะครับให้เหมาะกับการเรียนรู้ในแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งหลักสูตรเนี่ยค่อนข้างจะเป็นวิชาการนิดนึง แต่ว่าก็จะมีหลักสูตรมีคอร์สใหม่ๆออกมาให้เราเรียนได้ทุกเดือนเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่น หลักสูตรคณิตศาสตร์การเงินในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ย หรือว่าการพัฒนาทักษะชีวิต การสอนภาษาอังกฤษ Essential Grammar หรือดนตรีบำบัดเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนได้ฟรีเหมือนกันนะครับ ซึ่ง การใช้งานการสมัครก็ง่ายเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากเลย นะฮะ อันที่สามนะครับ อันที่สามเนี่ยอยากจะแนะนำท่านให้มารู้จักแพลตฟอร์มการเรียนรู้ของต่างประเทศอันหนึ่ง อันนี้เรียกว่า Skillshare เว็บไซต์ Skillshare นะครับ อันนี้เป็น ที่รวมของ การเว็บไซต์ที่สอนทักษะในเรื่องของการเอาหารายได้ต่างๆเป็นหลักนะครับ ซึ่งจะ มีคอร์สเนี่ย มากมายเลยหลายพันคอร์สนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นภาษาอังกฤษเหมาะสำหรับผู้ที่จะเอาทักษะต่างๆเนี่ยเรียนรู้แล้วก็เอาไปพัฒนาเป็นเป็นรายได้เป็นอาชีพเสริมอย่างเงี้ยจะเหมาะสมมากเลย นะฮะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอันนี้จะมีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าก็ก็ไม่ได้แพงนะครับ เขาเก็บเป็น รายเดือนเป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะ เริ่มต้นเนี่ยเขาให้ทดลองเรียนก็แค่ ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญ ต่อเดือน ท่านจะเรียนกี่คอร์สก็ได้นะครับ เรียนเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ไปเลย แค่ สามสิบเจ็ด บาทต่อเดือนเท่านั้น เริ่มต้นนะฮะ ซึ่งถ้าหมดช่วงโปรไปก็อาจจะ อัพราคาขึ้นไปอีกนิดหน่อย นะฮะ ก็ดูในหน้าจอเลยเนี่ย ท่านดูใน ที่แสดงไว้เลยนะครับ หน้าจอของ Skillshare อันนี้ก็ มีหมวดหมู่หลากหลายมากเลย แต่ว่าเขาจะแบ่งเป็นสี่ด้านหลักๆนะครับ ในเว็บไซต์ของ Skillshare เนี่ย อันแรกนี่เขาจะเรียกว่าหมวดของการสร้างสรรค์ เช่นการออกแบบกราฟิก การออกแบบแฟชั่น การถ่ายรูป การถ่ายทำภาพยนตร์พวกนี้ เป็นเทคนิคในเชิงสร้างสรรค์ การใช้สื่อนะครับ หมวดที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของธุรกิจนะฮะ เช่นในเรื่องของการวางแผนธุรกิจ การทำการตลาด การทำ เอส อี โอ การขายของต่างๆออนไลน์ นะฮะ หมวดที่สามเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เช่น การเขียนโปรแกรม การทำเว็บ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น การออกแบบเกม นะฮะ ซึ่งหลายคนคิดว่ายาก แต่จริงๆแล้วมันมันก็ไม่ได้ยากเลย สามารถที่จะมาเรียนออนไลน์กัน แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กันได้เลยนะครับ ตัวนี้ อีกหมวดหนึ่งนะครับ เป็นหมวดไลฟ์สไตล์ เขาเรียกว่าเป็น เรื่องของการทำอาหาร นะฮะ การเล่นดนตรี การทำงานฝีมือ การทำ ดี ไอ วาย ต่างๆนะครับ มีเยอะเลยหลายพันหลักสูตร นะครับ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะยากนิดนึงสำหรับ ท่านที่ยังไม่เชี่ยวชาญครับ ก็ลองลองดูค่อยๆฝึกกันไปนะครับ คิดว่าน่าสนใจ มากๆเว็บนี้ เพราะหลักสูตรเขาเยอะมาก อีกเว็บหนึ่งนะครับที่ดีมากๆเลยที่อยากจะแนะนำอันนี้เป็นเว็บไซต์ของคนไทยนะครับ เป็นตัวสตาร์ทอัพชื่อว่าเว็บไซต์ Skill Lane นะครับ อันนี้ท่านดูตามในหน้าจอที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นแพลตฟอร์มก็จะเน้นเรื่องคนวัยทำงานนะครับ เป็นทักษะที่จะเอามาปรับปรุงในการพัฒนาทักษะตนเอง พัฒนาทักษะการทำงานต่างๆนะครับ เรียนได้ทั้งในรูปแบบบุคคล หรือว่าเป็นบริษัทจะจัดให้พนักงานเข้ามาเรียนก็ได้นะครับเขามี skill พวกนี้ในในการทำงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็หมวดหมู่หลักๆในนี้ เช่น เช่นในเรื่องของจะแบ่งเป็นเรื่องของการเงินการลงทุน เรื่องอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจการตลาด เรื่องเทคโนโลยี สตาร์ทอัพ การทำสตาร์ทอัพต่างๆ เพราะอันนี้เป็นเว็บไซต์ของสตาร์ทอัพเลยนะครับ Skill Lane เนี่ย นะฮะ หรือว่าถ้าใครมีความสามารถพิเศษเนี่ย ก็เอามาทำคอร์สขายในนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมีการแบ่งรายได้กันกับทางแพลตฟอร์มด้วย ก็แนะนำกันไปสามอัน และใน Skill Lane เนี่ยยังมีอีกนิดนึงเขายังมีหลักสูตรที่ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เป็นหลักสูตร ปริญญาโทออนไลน์เลยนะครับ ทางด้านบริหารธุรกิจนะครับ ชื่อว่าทักษะ ที ยู เอ็กซ์ เอส เอ นะครับ แล้วก็มีหลักสูตรทางด้าน แบ่งเป็น Business Innovation แล้วก็สาขา Data Science สำหรับธุรกิจนะครับ การวิเคราะห์ธุรกิจต่างๆ ทีนี้เรามาดูหลักสูตรกันนะครับ ตัวอย่างหลักสูตรที่น่าสนใจ วันนี้จะยกตัวอย่างให้สักสองอัน อันแรกเนี่ยเข้ามาดูในเว็บไซต์ไทยมุกก่อนนะครับ หลักสูตรที่จะแนะนำเนี่ยเหมาะสำหรับ การ ทำงานเป็นกลุ่ม การทำงานแบบ work from home นะครับสำหรับคนที่ต้องทำงานเป็นทีม แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยไม่สะดวกใช่ไหมฮะ ต่างคนต่างอยู่เนี่ย work from home จากที่บ้านนะครับ ก็ต้องใช้มาเรียนตัวนี้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเนี่ย ก็จะเรียกว่าหลักสูตรการใช้ Google เพื่อพัฒนาการทำงานนะฮะ ในเว็บไซต์ Google เนี่ยนอกจากไว้สำหรับค้นหาไว้ search แล้วเนี่ย มันยังมีเครื่องมือเยอะแยะเลยนะครับ หลายตัวให้เราได้ใช้งานกัน นะครับ อย่างเช่นในหลักสูตรนี้เขาก็จะสอนนะครับ เครื่องมือต่างๆใน Google สำหรับการใช้งานการทำงานเป็นทีมจากระยะไกล เช่น การใช้อีเมล การใช้ตัว Calendar นะครับ เพื่อการนัดหมายทีมงาน แล้วก็จะมีการสอนการใช้ Google Drive สำหรับเป็นตัวเก็บข้อมูลกลางเนี่ยเหมือนเป็นคลาวด์ใช่ไหมครับ แทนที่ต่างคนต่างเก็บเนี่ยข้อมูลอัปเดตไม่เหมือนกัน เราก็ เอาไว้ตรงกลาง เก็บไว้ ใน Google Drive แล้วก็มีการสอนในเรื่องของการสร้างเอกสาร Office นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Word เป็น Excel เป็น PowerPoint ด้วยการทำแบบออนไลน์เลย สมมุติเราต้องทำงานสักชิ้นหนึ่งเนี่ยมีหลายคน สามสี่ คนเนี่ยต้องช่วยกันเข้าไปแก้เข้าไป edit แทนที่จะต่างคนต่างทำแล้วก็ส่งเมลไปมา ก็ทำไว้บนออนไลน์เลย นะฮะพิมพ์เป็น แบบฟอร์มเป็น Word เป็นอะไร แล้วก็ให้ทุกคนสามารถเข้าไปแก้แล้วก็จะอัปเดตได้นะครับ ในบนออนไลน์ ทุกคนก็จะเห็นเป็นเวอร์ชันเดียวกันเลยนะครับ เสร็จแล้วหลังจากทำเอกสารต่างๆ มันก็ยังมีเรื่องของ Google Form นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยไว้สำรวจแบบทำเป็นแบบสอบถามออนไลน์นะฮะ สมมุติว่าเราต้องการสำรวจความคิดเห็น ต้องการที่จะ ส่งอะไร เอาข้อมูลความคิดเห็นมาประมวลผลอะไรต่างๆ แทนที่จะต้องส่งเมลไป แล้วก็ส่งเป็นลิงก์ไปนะ สร้างแบบฟอร์มให้คนเข้ามากรอก เสร็จแล้ว Google มันก็จะทำ วิเคราะห์ผลให้ด้วยนะครับ เบื้องต้นว่าเป็นยังไง มีคนเข้ามากรอกกี่คน ข้อไหนได้คะแนนมากน้อยยังไง ซึ่งตรงนี้ก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ช่วยในการ ทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ที่สำคัญคือ Google Trend นะครับ ตัวนี้เนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่าทุกวันนี้เนี่ยเทรนด์ คนนิยมเรื่องอะไรกันนะครับ ใน Google เนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะครับ ว่าในยุคดิจิทัลเนี่ยคนเขาค้นหาอะไรกัน นะฮะสนใจเรื่องอะไรกันนะครับ พูดคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยทีนี้ก็จะมีการสอนการใช้เครื่องมือตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยเข้าไปเรียนไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ท่านก็สามารถที่จะใช้เวลาวันละนิดวันละหน่อยวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ย นะฮะดูเข้าไปอ่าน เรียนเสร็จแล้วก็พักไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเรียนต่อมันก็จะจำไว้ให้เราว่าเราเรียนถึงไหน สามารถที่จะเรียนต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆเลย นะครับ ตัวนี้ก็คิดว่าถ้าเรียนจบแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับ ในการใช้เครื่องมือต่างๆของ Google ได้เป็นอย่างดี ซึ่งตรงนี้อย่างน้อยก็ช่วยในการพัฒนาการทักษะการทำงานออนไลน์ของเราให้เหมาะกับยุคสมัยได้นะครับ ส่วนอีกหลักสูตรหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือตัว เรียกว่าการประยุกต์และพัฒนาเว็บไซต์ด้วย Google Sites อันนี้ก็เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งใน Google นะครับ ซึ่งจะช่วยเราในการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาแบบ มืออาชีพเลย ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราจะสร้างเว็บไซต์อันหนึ่งเนี่ยก็คิดว่ามันคงจะต้องยุ่งยากใช่ไหมครับ จะต้องไปเรียนเขียนโปรแกรม จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการจดชื่อโดเมนอะไรต่างๆ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเรา สามารถที่จะใช้เครื่องมือตัวนี้ทำขึ้นมาได้นะครับ โดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ก็ในหลักสูตรนี้เนี่ยใช้เวลา เจ็ด ชั่วโมง สามารถที่จะเรียนได้วัน วันละนิดวันละหน่อยตามเวลาที่ท่านมีนะครับ ก็ หลักสูตรเนี่ยมันจะสอนตั้งแต่เรื่องของการออกแบบโครงสร้างเว็บไซต์เลยนะครับ ว่าเว็บไซต์เรามีโครงสร้างยังไง เสร็จแล้วก็ลงลึกมาการออกแบบแต่ละหน้า แต่ละหน้าของเว็บไซต์นะครับ การใส่เนื้อหา การแทรกเนื้อหา นะฮะ การแทรกพวก ปุ่มต่างๆ รูปภาพ สารบัญเนี่ย คือเป็นเหมือนมืออาชีพเลยทีเดียว แล้วก็ยังสามารถที่จะแทรก เครื่องมือต่างๆของ Google เช่นปฏิทิน แผนที่ เอกสาร Google แบบฟอร์ม ทุกอย่างสามารถเอามาใส่ได้หมด แล้วก็จัดเรียงให้สวยงาม นะครับ สร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเผยแพร่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปจดชื่อโดเมนอะไรนะครับ เพราะว่ามันฝากไว้ใน host ของ Google อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เราก็เหมาะสำหรับผู้ที่จะ มีผลงานอยากจะเผยแพร่ portfolio นะครับ หรือว่าประชาสัมพันธ์หน่วยงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำเว็บไซต์ได้ง่ายๆ แบบมืออาชีพได้เลยนะครับ ครับ วันนี้ก็จะขอแนะนำสักสองหลักสูตรนะครับ เป็นน้ำจิ้มให้ท่านไปเข้าไปลองดูก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว โอกาสหน้าเราจะมาแนะนำเพิ่มเติม หลักสูตรต่างๆที่น่าสนใจกันอีกนะครับ ครับ แล้วก็ก่อนจะจบวันนี้นะครับ ก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมนิดนึงว่าตอนนี้ OKMD เนี่ยกำลังจัด ประกวดคลิปน่ารักน่ารักในหัวข้อเกี่ยวกับสุนัขนะครับ ภายใต้โครงการของดีบ้านฉัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งท่านที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะทำคลิปความยาวประมาณ สามถึงเจ็ด นาที ส่งเข้ามาร่วมประกวดกับเราได้นะครับ ก็หมดเขตวันที่ สิบห้า กรกฎาคม นี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเข้าไปดูได้เลยในเว็บไซต์ okmd dot or dot th หรือว่า Facebook Fanpage ของ OKMD นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ เรามีของรางวัลแจกสำหรับท่านที่ส่งคลิปมาร่วมประกวดกับเราด้วยนะครับ วันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีนะครับ